สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน ที่อยู่ในช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำทั้งหมดนะครับ 5 ตัวนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวแรกนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ให้เรากดดอกจัน 550 ดอกจัน 30 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 1 วันนะครับ ตัวนี้นะครับจะแลกเป็น True Point นะครับ ดอกจัน 550 ดอกจัน 30 สี่เหลี่ยมนะครับ เราไปดูตัวที่ 2 กันนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 199 ดอกจัน 5 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่1จิกใช้งานได้ 1 วันนะครับ เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน 199 ดอกจัน 5 สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน 1 จิกนะครับ เราไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวที่ 3 ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 878 ดอกจัน 553 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่1จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน 878 ดอกจัน 553 สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ 4 กันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 878 ดอกจัน 2 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่1จิก ใช้งานได้ 7 วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน 878 ดอกจัน 2 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวสุดท้ายกันนะครับ ตัวที่ 5 นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดดอกจัน 935 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2 จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 เดือนหรือว่า 30 วัน เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน 935 ดอกจัน 9 สี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ทั้งหมด 5 ตัวที่ผมนำมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีบางตัวที่สมัครได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ ให้มีแค่0 บาทพอนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชาชวาสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชาชวาสไตล์เวอร์ชัน2 นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม